บทที่ 5189 ในอดีตเขาเคยถูกกิเลสครอบงำด้วยความสนใจและความปรารถนาทางวัตถุมากเกินไป ตระกูลของเขาทำให้ผู้คนมากมายได้รับผลกระทบอย่างมากจากความต้องการทั้งหลายเหล่านี้ หลังจากการฝึกฝนในปัจจุบันความปรารถนาทางด้านวัตถุของเขาก็ลดลงจนถึงขีดสุด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรูรถยนต์หรูเรือยอชต์หรือเครื่องบินทุกสิ่งสำหรับเขามันเป็นเพียงอดีตไปแล้วและตอนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรมากเพียงต้องการแค่อิ่มท้องในทุกวัน แค่นี้เขาก็ถือว่าตัวเองมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้ว เมื่อความปรารถนาทางด้านวัตถุลดลง ความเป็นมนุษย์ของเขาก็ค่อยๆกลับคืนมาเขาเริ่มคิดถึงญาติญาติและเริ่มเห็นอกเห็นใจคนยากไร้ตลอดเส้นทาง เมื่อเขาเห็นพื้นที่คนยากจนเขานึกในใจอย่างเงียบๆโดยหวังว่าเมื่อเขามีความสามารถในอนาคตสักวันเขาน่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ในการเดินทางครั้งนี้สภาวะทางจิตใจของซูจื้อเฟยเขาไม่เพียงแต่เอาชนะความยากลำบากและอุปสรรคบนท้องถนนได้เท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นจิตใจของเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และถูกทำให้บริสุทธิ์ในระดับจิตวิญญาณของเขาเอง ใช่ใครบังคับ ในขณะที่ซูจื้อเฟยยังคงก้มกราบ3ก้าวต่อครั้ง ก็มีเสียงหวีดหวิวของเฮลิคอปเตอร์บนท้องฟ้า และเฮลิคอปเตอร์ก็บินมาหาเขาอย่างรวดเร็วจากที่ไกล มาใกล้แล้วร่อนลงตรงหน้าเขาอย่างช้าๆหลังจากหมอบคลานซูจื้อเฟยก็ยืนขึ้นจากพื้นมองดูเฮลิคอปเตอร์และสงสัยว่าทำไมเฮลิคอปเตอร์ต้องมาขวางทางแสวงบุญของเขาด้วย ในขณะนี้ประตูของเฮลิคอปเตอร์ก็เปิดออก และชายวัยกลางคนกระโดดลงมาเดินไปหาเขาและพูดว่า คุณชายซูครับคุณชายมีคำสั่งเชิญคุณกลับไป คุณชายของคุณคือใคร ซูจื้อเฟยถามด้วยความประหลาดใจ ใครคือคุณชายของคุณหรือ ชายวัยกลางคนพูดด้วยความเคารพ คุณชายของผมคือเย่เฉินจากจินหลิงครับ เย่เฉิน เมื่อซูจื้อเฟยรู้ว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า ถูกเย่เฉินส่งมาเพื่อเชิญตัวเองกลับ ในใจเขาก็รู้สึกหวาดกลัว เขามองไปที่ชายคนนั้นและถามด้วยความประหลาดใจ คุณบอกว่าคุณเย่เชิญผมกลับจริงๆเหรอ ใช่ครับ ชายวัยกลางคนพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า ตอนนี้เครื่องบินกำลังรอที่จะบินขึ้นที่สนามบินแล้ว สิ่งที่ผมต้องทำก็คือจะส่งคุณกลับไปที่จินหลิงโดยเร็วที่สุดครับ ซูจื้อเฟยเบิกตากว้างแล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อนนะ คือผมกำลังงงผมอยากรู้ว่า ผมยังไปไม่ถึงจุดสิ้นสุด แสวงบุญเลยทำไมคุณเย่ถึงปล่อยให้ผมกลับไปตอนนี้ล่ะ ชายวัยกลางคนไม่ได้ปิดบังอะไรพูดตามตรงว่า คืออย่างนี้ครับคุณชายซูพ่อของคุณคุณซูโชเตากำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เร็วๆนี้และงานแต่งงานจะจัดขึ้นที่เมืองจินหลิง สิ่งที่คุณเย่หมายถึงคือให้ผมมารับคุณไปร่วมงานแต่งงานก่อน หลังจากงานแต่งงานสิ้นสุดลงแล้วค่อยกลับมาแสวงบุญต่อโอเคไหมครับ อ้หยา พ่อของผมกำลังจะแต่งงานเหรอ ซูจื้อเฟยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาก็รีบฟื้นและถาม พ่อของผมกำลังจะแต่งงานกับน้าเหอหรือเปล่าครับ ชายวัยกลางคนส่ายหัวบนใบหน้าเต็มไปด้วยคำขอโทษ ผมต้องขออภัยครับคุณชายซูเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง ผมเป็นโฆษกตระกูลเย่ในมณฑลส่านซี และเกี่ยวกับสถานการณ์ในจินหลิงผมเองก็ไม่รู้มากนัก หลังจากนั้นเขาก็พูดอีกครั้ง คุณชายซูแต่คุณชายของผมหวังว่าคุณจะมาถึงโดยเร็วที่สุดนะครับ เขาบอกว่าน้องสาวของคุณกำลังรอคุณอยู่ที่จินหลิงแล้ว พ่อกับแม่ของคุณก็อยู่ที่จินหลิงด้วย ถ้าคุณไปตอนนี้ถือได้ว่าเป็นโชคก้อนใหญ่ที่จะได้มีโอกาสรวมตัวกันกับพวกเขานะครับ ซูจื้อเฟยกลับมามีสติสัมปชัญญะพลางพยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่า โอเคขอบคุณคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มารับผมถึงที่ หลังจากนั้นเขาก็มองไปที่สภาพแวดล้อมโดยรอบ และถามชายวัยกลางคนว่า ไม่ทราบว่าสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ คือผมจะได้บันทึกเอาไว้ว่าผมได้มาถึงที่นี่แล้ว ชายวัยกลางคนกล่าวว่า ไม่ต้องห่วงคุณชายซูผมได้บันทึกพิกัด GPS แล้วและเมื่อถึงเวลาผมจะรับผิดชอบเพื่อส่งคุณกลับมาที่นี่เหมือนเดิมครับ บทที่ 5190 เมื่อซูจื้อเฟยรู้สึกโล่งใจและกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็เหลือบเห็นร่างกายที่สกปรกของตัวเอง จึงพูดด้วยความลำบากใจ ผมอาจทำให้ภายในเฮลิคอปเตอร์ของคุณสกปรกได้นะครับ ชายวัยกลางคนยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกครับคุณไม่ต้องกังวลเรารีบไปกันเถอะ งั้นก็ได้ครับ ซูจื้อเฟยพยักหน้าและก้าวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นซูจื้อเฟยก็มองไปที่สถานที่ที่เขาขึ้นเครื่องมาเมื่อครู่นี้ เขาต้องการจดจำภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของที่นี่ เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อกลับมาจะได้ไม่ผิดพลาด และเมื่อเฮลิคอปเตอร์บินสูงขึ้นเรื่อยๆเขาก็มองไปที่ภูเขาฉินหลิงอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหน้า ภูเขาฉินหลิงเป็นภูเขากั้นน้ำในแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำเหลืองสมควรได้รับฉายาว่าภูเขาสายมังกรของจีนจริงๆและยังเป็นปอดสีเขียวธรรมชาติของจีน อุทยานแห่งชาติจีนที่ทอดยาวหลายพันไมล์มีความงดงามและมีต้นไม้เขียวขจี ยอดเขาหลักคือภูเขาไท่ไป๋ในเป่าจี มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,800 เมตร เป็นภูเขากั้นน้ำในภาคใต้ของมณฑลส่านซีและกวน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ในใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโหยหาและรู้สึกเคารพศรัทธาตัวเองในหัวใจมากขึ้น สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือตั้งแต่ตอนที่เฮลิคอปเตอร์ยังไม่ลงจอดจนถึงตอนนี้ที่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน หลังจากสนทนากับชายวัยกลางคนแล้ว กล้องก็ได้จับภาพกระบวนการทั้งหมดได้อย่างแม่นยำ วิดีโอในขณะนี้ได้ถูกส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของเฉินเจอข่ายแล้ว อีกด้านในขณะนี้เย่เฉินอยู่ในสวนลอยฟ้าเฝ้าดูนานาโกะที่กำลังจัดช่อดอกไม้ที่เธอนำมาจากญี่ปุ่นอย่างพิถีพิถัน นานาโกะใช้นิ้วที่เรียวยาวของเธอเพื่อจับคู่ดอกไม้ต่างๆเข้าด้วยกันช่อดอกไม้นี้มีสัมผัสที่สวยงามอยู่แล้ว ความงามแบบนี้เย่เฉิน ซูรัวลี่และซูจื้อหยูต่างเพิ่งเคยเห็นความสำคัญเป็นครั้งแรกมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็ว่าได้ และด้วยดอกไม้ทุกดอกที่นานาโกะสัมผัสตกแต่ง ช่อดอกไม้นี้จะให้ความรู้สึกที่สดชื่นแก่ผู้คน ราวกับว่าทุกการตัดสินใจของเธอคือสัมผัสสุดท้ายที่สุดแสนจะวิเศษแล้วยังไงอย่างนั้น และยังทำให้ผู้คนรู้สึกอัศจรรย์ใจอย่างต่อเนื่อง พี่สาวน้องสาวซูจื้อหยูและซูรัวลี่ต่างก็ประทับใจในทักษะการจัดดอกไม้ที่ยอดเยี่ยมและความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ และเย่เฉินเองก็ตกตะลึงอึ้งกิมกี่เช่นกัน ไม่น่าเชื่อว่านานาโกะจะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเช่นนี้จริงๆ บทที่ 5191 ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็สั่นและเขาก็เปิดดูพบว่าเป็นวิดีโอที่ส่งมาโดยเฉินเจอข่าย นี่เป็นวิดีโอที่เขาบอกเฉินเจอข่าย เป็นพิเศษให้จัดคนแอบถ่ายเงียบๆเพื่อดูสถานะที่แท้จริงของซูจื้อเฟยในตอนนี้ หลังจากดูการแสดงออกของซูจื้อเฟย ความประทับใจของเย่เฉินที่มีต่อเขาก็เปลี่ยนไปมากเช่นกัน เหตุผลที่ตัวเองบอกให้ซูจื้อเฟยเดินสามก้าวแล้วคุกเข่าคำนับไม่ใช่แค่เพื่อลงโทษเขา แต่ยังเพื่อให้เขามีโอกาสทบทวนตัวเองอีกด้วย สำหรับเย่เฉินมีวิธีลงโทษมากมายนับไม่ถ้วน จริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือขังมันไว้ในคอกหมาอย่างโคบายาชิจิโร่ แล้วปล่อยให้มันอยู่กับหมาทั้งวัน อย่างไรก็ตามในมุมมองของเย่เฉินซูจื้อเฟยเป็นพี่ชายของซูจื้อหยู และเป็นลูกชายของอาตู้เองหากเขาสามารถกลับไปยังเส้นทางที่ถูกต้องได้ มันจะเป็นเรื่องดีสำหรับซูจื้อเฟย และตระกูลซูทั้งหมด เดิมทีเย่เฉินคิดว่าอย่างน้อยคงจะต้องรอจนกว่าประสบการณ์นี้จะจบลงก่อน ซูจื้อเฟยถึงจะสามารถเปลี่ยนจิตวิญญาณจากก้นบึ้งของหัวใจเขาเองได้ แต่เมื่อพิจารณาจากการแสดงออกในปัจจุบันของเขาแล้ว มันเกินความคาดหมายของเย่เฉินจริงๆ เมื่อละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์ดอกไม้ช่อแรกของนานาโกะก็ถูกจัดเข้าไปแล้วซูรัวลี่และซูจื้อหยูกำลังหมกมุ่นอยู่กับการเฝ้าดูนานาโกะจัดดอกไม้ และซูจื้อหยูก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพูดว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าช่อดอกไม้จะสวยงามได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนมันก็สมบูรณ์แบบมากจริงๆ ซูรัวลี่ตื่นเต้นมากจนตาของเธอแดง ก่อนหน้านี้เธอยังคงคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้งานแต่งงานของพ่อแม่แตกต่างจากงานแต่งงานของคนอื่น อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเริ่มเตรียมการสำหรับเรื่องนี้ เธอก็ตระหนักได้ว่าในความเป็นจริง คนรวยมากมายทั่วประเทศได้พยายามใช้ไอเดียต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการจัดการงานแต่งงานของพวกเขาไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแผนแบบไหนเดิมทีก็คิดว่าน่าจะเจ๋งแต่เมื่อถามผู้รู้จริงๆก็จะเกิดกรณีทำนองนี้ขึ้นมาทันทีคือเคยมีคนทำแล้ว แม้ว่าบรรยากาศโดยรวมของสวนลอยฟ้าจะดีมาก แต่จินหลิงก็เป็นเพียงเมืองชั้นสองและห้องจัดเลี้ยงระดับไฮเอนด์นั้นไม่สามารถเทียบได้ในเมืองเอก ยิ่งไปกว่านั้นเธอเองก็ไม่ตั้งใจที่จะฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองเกินไป ดังนั้นการสร้างองค์ประกอบที่เป็นนวัตกรรมอย่างแท้จริงจึงเป็นเรื่องยากยิ่งกว่ายากจริงๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นทักษะการจัดดอกไม้ของนานาโกะ เธอก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่คือนวัตกรรมที่ล้ำค่าและหายากที่สุดแล้ว หากการจัดดอกไม้ที่สวยงามตระการตาเต็มสถานที่ในวันแต่งงาน บรรดาแขกที่มาร่วมงานจะต้องตกตะลึงพรึงเพลิดทุกคนอย่างแน่นอน หลังจากที่นานาโกะจัดช่อดอกไม้เสร็จช่อหนึ่งเธอมองไปที่ซูรัวลี่ที่ด้านข้างและถามว่า คุณซูไม่ทราบว่าคุณพอใจกับการจัดดอกไม้แบบนี้หรือเปล่าคะ พอใจพอใจมากมากมาก ซูรัวลี่พูดอย่างตื่นเต้นเสียงสูง คุณอิโตะฉันไม่เคยเห็นช่างจัดดอกไม้ที่ไหนฝีมือดีอย่างคุณมาก่อนเลย ดอกไม้เหล่านี้อยู่ในมือคุณดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายเหมือนการจัดดอกไม้ทั่วไป แต่เป็นเหมือนงานศิลปะมากกว่า นานาโกะพูดด้วยรอยยิ้ม มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะและมันไม่ใช่งานศิลปะแต่เป็นเพียงการผสมผสานระหว่างสี ลวดลายและการเติมเต็มช่องว่างให้กลมกลืน ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ฉันได้คิดแผนการจับคู่สำหรับงานแต่งงานของลุงกับป้าไว้ประมาณ 7-8 แผนหลังจากที่ฉันแสดงทั้งหมดแล้วคุณสามารถเลือกได้ตามเค้าโครงนั้นได้เลย นอกจากนี้คุณควรแสดงสไตล์ชุดแต่งงานที่คุณป้าตัดสินใจแล้วให้ฉันดูด้วย และฉันถึงจะสามารถออกแบบช่อดอกไม้ทั้งสองด้านของทางเดินแต่งงานตามชุดแต่งงานของเธอได้ ซูรัวลี่พูดอย่างรวดเร็ว สไตล์ของชุดแต่งงานได้รับการตัดสินใจแล้ว ตอนนี้กำลังถูกสั่งตัดอยู่หลังจากเสร็จธุระทางนี้แล้วฉันจะพาคุณไปดู ได้ค่ะ นานาโกะพยักหน้าจากนั้นมองไปที่เย่เฉินพลางถามเขาด้วยรอยยิ้ม เฉินคุงคะครั้งนี้พ่อก็อยู่ที่นี่ด้วยถ้าคุณสะดวกตอนเที่ยงนี้หลังจากที่เราเคลียร์งานที่นี่เสร็จ ไม่ทราบว่าคุณพอจะมีเวลาไปดื่มชากับคุณพ่อของนานาโกะได้ไหมคะ เย่เฉินยิ้มกริ่มถามว่า คุณอิโตะอยู่ที่ไหนเหรอทำไมไม่เห็นเขามาที่นี่ นานาโกะพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อยังไม่ต้องการให้ใครเห็นก็เลยกลับไปพักผ่อนอยู่ที่พักก่อน เย่เฉินถามอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าคุณอิโตะพักอยู่ในป่านจินฮ่านกงหรอกเหรอ เปล่าเปล่าค่ะ นานาโกะหลับตาพริบพริบพลางหัวเราะเบาๆพูดว่า ฉันให้ทานากะซังมาที่จินหลิงล่วงหน้า เพื่อหาซื้อวิลล่าใช่แล้วมันอยู่ในโครงการทอมสันยิปปิง